ขอบคุณครับท่านประธานครับผมพลพีสุวรรณฉวีครับนครราชสีมาเขตเก้าครับท่านประธานครับเรื่องแรกที่ผมจะหารือกับท่านประธานคืออำเภอจักราชครับตอนนี้มีผู้ป่วยโรคไตประมาณเกือบพันคนแล้วครับและมากกว่าสามร้อยคนนั้นต้องฟอกไตทุกวันนะครับ แต่ว่าทางโรงพยาบาลจักราชเองนั้นไม่มีศูนย์ฟอกไตครับทำให้พี่น้องประชาชนที่ป่วยเป็นโรคไตนั้นต้องเดินทางไปฟอกไตในอำเภอเมืองครับซึ่งห่างจากอำเภอจักราชไปประมาณหกสิบกิโลนะครับค่าใช้จ่ายไปกลับก็ประมาณแปดร้อยถึง หนึ่งพัน บาทครับเพราะฉะนั้นเพื่อเป็นการประหยัดค่าใช้จ่ายให้กับพี่น้องประชาชนและมีความพร้อมในการ ทางด้านสาธารณสุขให้กับพี่น้องอำเภอจักราชนั้นเลยอยากจะขอท่านประธานได้ส่งเรื่องถึงกระทรวงสาธารณสุขพิจารณาเรื่องตั้งศูนย์ฟอกไตให้กับพี่น้องประชาชนอำเภอจักราชแล้วก็ให้อำเภอใกล้เคียงนั้นสามารถได้เข้ามาใช้บริการได้เช่นกันครับเรื่องที่สองเรื่องน้ำประปาครับท่านประธานครับประปาหมู่บ้านที่ ในพื้นที่นครศรีมาเขตเก้านั้นมีกลิ่นมีสีนะครับแล้วก็ไม่สามารถที่จะใช้อุปโภคบริโภคได้นะครับมีที่หมู่เก้าตำบลศรีสุขอำเภอจักราชมีที่หมู่แปดตำบลห้วยแคนอำเภอห้วยแถลงมีที่หมู่หกตำบลตลาดไทรอำเภอชุมพวงและที่แย่กว่านั้นก็คือหมู่สิบเอ็ดบ้านปางตำบลหินดาดครับท่านประธานครับไม่มีแหล่งเก็บน้ำนะครับต้องสูบน้ำขึ้นมาระยะทางเกือบสองกิโลและถ้าเกิดว่าเป็นหน้าแล้งที่ไม่มีน้ำนะครับต้องใช้เวลาถึงหกสิบวันนะครับที่จะต้องสูบน้ำขึ้นมาให้กับพี่น้องประชาชนประชาชนนั้นได้ใช้แล้วก็มีน้ำพอเพียงให้กับพี่น้องประชาชนเรื่องที่สามครับมีการมีน้ำท่วมทุกปีครับที่บ้านช่องโคตำบลศรีละกอครับแต่ว่าในช่วงฤดูแล้งนั้นเราก็ยังไม่มีการขุดลอกเพื่อการเป็นการเตรียมตัวในการกักเก็บน้ำในฤดูกาลแล้งนะครับหรือหน้าฝนเวลาน้ำมามันจะได้เก็บได้นะครับก็อยากจะให้ท่านประธานนั้นส่งเรื่องไปถึงกรมชลประทานของงบประมาณลงมาดูแลพี่น้องประชาชนในการขุดลอกอ่างเก็บน้ำบ้านช่องโคนะครับเรื่องที่สี่ครับ ถนนครับท่านประธานครับถนนเนี่ยเราทราบกันดีว่าถนนต่างจังหวัดนั้นไร้งบประมาณนะครับก็เลยจะฝากท่านประธานถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องสายแรกก็คือถนนทางหลวงชนบทนมสี่ศูนย์สามห้าเขตติดต่อตำบลศรีละกอหมู่สามบ้านโพตำบลหนองขามอำเภอจักราชนะครับ เส้นที่สองครับท่านประธานครับขออนุญาตครับถนนสายบ้านโนนสำราญหมู่ที่เก้าอำเภอเมืองพระพาเชื่อมตำบล ตำบลหินดาดอำเภอห้วยแถลงครับขายงบประมาณเช่นเดียวกันครับขอบคุณท่านประธานครับ
ขอเชิญคุณ